สวัสดีครับ MAX_NUMMM จะพาเที่ยววัด วัดพระพุทธฉาย วัดพระพุทธฉาย ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี วัดพระพุทธฉาย เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าทรงธรรม กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาครับ หลังจากที่ได้มีการออกค้นหารอยพระพุทธบาทตามภูเขาทุกแห่งหน จนกระทั่งได้มาพบรอยพระพุทธบาทและพระพุทธฉาย รอยพระพุทธรูปหรือที่เชื่อกันว่าเป็นเงาของพระพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่บนแผ่นหินตรงชะง่อนผาครับ จึงได้มีการสร้างมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทเอาไว้ พร้อมกับมีการสร้างสังฆารามขึ้น เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ขึ้นมากราบไหว้บูชาครับ เวลาผ่านไปหลายร้อยปี สิ่งก่อสร้างภายในวัดได้มีการทรุดโทรมลงอย่างมาก ทางกรมศิลปากรจึงได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระพุทธฉายครั้งใหญ่ มีการทุบซ่อมแซมพื้น จึงได้ค้นพบรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาบนยอดเขาก่อนสร้างมณฑปครอบเอาไว้ด้วยเช่นกันครับ เมื่อเข้าไปบริเวณวัด เราจะพบกับบันไดนาคที่จะพาเราขึ้นไปกราบไหว้พระพุทธฉายที่ประดิษฐานอยู่ในมณฑปบริเวณผาหินครับ รอยพระพุทธฉาย มีลักษณะเป็นรอยสีแดงจางๆ ที่มีความเชื่อว่าเป็นเงาของพระพุทธเจ้าครับ ตำนานได้กล่าวเอาไว้ว่า ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดนายพรานคาตกะ จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อพระองค์จะเสด็จกลับ นายพรานคาตกะจึงทูลขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเอาไว้เคารพบูชา พระพุทธเจ้าจึงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์โดยการประทับเงาของพระองค์ไว้ที่ชะง่อนผาบนภูเขาแห่งนี้ นั่นก็คือรอยพระพุทธฉายที่เราเคารพบูชากันในปัจจุบันนั่นเองครับ ใกล้กันเป็นพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ มีความยาว สิบห้า วาเศษ ความแตกต่างพระพุทธไสยาสน์องค์นี้กับองค์อื่นๆ หรือในที่อื่นๆ คือพระบาทซ้ายไขว้ทับพระบาทขวาครับ บริเวณนี้จะมีรอยจารึกพระปรมาภิไธยย่อ จปร พระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ และพระราชวงศ์ครับ เรายังสามารถขับรถอ้อมขึ้นไปจอดด้านบนเขา และเดินขึ้นบันไดต่อไปอีกเล็กน้อยครับ บริเวณนี้จะเป็นศาลา ภายในจะมีพระพุทธรูปปางต่างๆครับ ทางนี้จะขึ้นไปยังพระอุโบสถของวัดครับ เรามาชมบรรยากาศกันครับ เดินขึ้นบันไดต่อไปอีกเล็กน้อย ก็จะได้สักการะรอยพระพุทธบาทเบื้องขวา พร้อมกับชมวิวทิวทัศน์รอบเขาครับ ภายในมณฑปจะประดิษฐานรอยพระพุทธบาทเบื้องขวา พระพุทธรูปให้เราได้สักการะกันครับ เรามาไหว้พระและชมบรรยากาศกันครับ เรามาชมบรรยากาศมุมสูงกันครับ วัดพระพุทธฉาย วัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสระบุรี เป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธฉาย และรอยพระพุทธบาท ที่พุทธศาสนิกชนต่างเคารพบูชา อีกทั้งยังตั้งอยู่บนขุนเขา รายล้อมไปด้วยธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ หากได้ไปทำบุญแล้ว จะรู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจอย่างแน่นอนครับ เพื่อนๆมีโอกาสผ่านมา แวะเข้ามาไหว้พระทำบุญกันนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ